ลูกจะกลับบ้านมาแล้วเนี่ย เราจะต้องฆ่าเชื้อทั้งบ้าน
อืม
เข้าแล้ว มีแพะอยู่หลังกล้อง
ดูร่วงโรยนะครับ
24 ชั่วโมงกับการเลี้ยงลูกค่ะ
เอาล่ะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ใกล้กับการที่จะต้องพาลูกกลับบ้านเต็มทีแล้ววันนี้เราก็เตรียมตัวหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเอาคอกมาตั้งแล้วสิ่งสำคัญที่สุดป๊าฝากบอกมานั่นก็คือ
ใช่ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวลูกจะกลับบ้านมาแล้วเนี่ย เราจะต้องฆ่าเชื้อทั้งบ้านทุกชิ้นเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น เตียงโซฟาผ้าม่านต้องแบบฆ่าเชื้อให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว แบบมีคนมาบ้านเยอะแล้วเราไม่ได้ฆ่าเชื้อมานานแล้วเนาะต่อให้เราแบบมีแม่บ้านแบบทำความสะอาดตลอดอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพวกเชื้อโรคแบคทีเรียเนี่ยบางทีมันฝังอยู่ในตามแบบพวกซอกผ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าสั่งให้
ผ้าม่าน
clean ทั้งหมดทุกอย่างทุกชิ้นเลยก่อนที่น้องจะกลับมาเพื่อความปลอดภัยมากที่สุด
เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็เลยเรียกใช้บริการพิเศษจาก The Hygienic นะครับผมสวัสดีครับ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 เน่เป็นทีมของเรานะครับวันนี้เดี๋ยวจะเข้ามาคลีนทั้งบ้านของเราเลยอ่ะเชิญครับพี่
ครับขออนุญาตเลยนะครับ
ได้เลยครับเชิญครับทีมนี้เขาจัดการดูแลเรื่องโควิดอะไรต่างๆให้ตัวเองเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
ส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาดูแลตัวที่นอนโซฟาพรมผ้าม่านนะครับแล้วก็ตรงนี้ทางคุณเป้สะดวกให้เริ่มจากส่วนงานตรงไหนก่อนดีครับ
ผมว่าจากชั้นบนลงชั้นล่างดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
โอเคผมสอบถามนิดนึงครับว่าการแบบพ่นหรือว่าทำความสะอาดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลต่อเด็กๆหรือว่ามีผลต่อสุนัขหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
จริงๆไม่มีผลเลยครับด้วยในส่วนของตัวน้ำยาของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกครับแล้วก็เป็นระดับเดียวกับ food grade เลยนะครับไม่มีผลต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่มีผลต่อเราด้วยสามารถอยู่อาศัยได้ปกติครับ
ฮะ ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ฝากด้วยครับ
ได้เลยครับผมยินดีครับ ตามซอกตามมุมเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเป็นการเคลียร์พื้นผิวครับด้วยตัวน้ำยา W1 ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเคลียร์พื้นผิวแล้วก็ทำให้คราบเหงื่อไคลเนี่ยหลุดง่ายขึ้นนะครับ
ก็ตอนนี้ต้องปล่อยให้พี่ๆดีไฮจีนิกเขาเป็นคนจัดการที่บ้านไปก่อนนะครับเพราะว่าใกล้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปหาลูกไปป้อนนมลูกอีกครั้งหนึ่งฝากด้วยนะครับพี่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวลูกผมมาแล้ว
ได้ครับ ได้
ฝากด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีเลยครับ
ก็ฝากดูแลพี่เขาด้วย
ได้ครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราเก็บฝุ่นออกจากตัวผ้าม่านเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการฆ่าเชื้อโรคด้วยตัวแสงอัลตราไวโอเลต Type C ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นอยู่ในวงการแพทย์นะครับ ตรงนี้จะช่วยในการฆ่าพวกเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.99% เลย ต่อไปเราจะดูแลที่นอนนะครับ ในส่วนของตัวที่นอนเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการนำผ้าปูที่นอนแล้วก็ตัวหมอนออกจากตัวที่นอนให้เหลือแต่ตัวฟูกเปล่าๆก่อนนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นระบบ fogging ครับ ก็คือเป็นในส่วนของตัวควันนะครับ ตัวควันมันสามารถกระจายตัวได้ทั่วตามซอกตามมุมนะครับ ซึ่งควันตัวนี้เนี่ยไม่อันตรายและเราสามารถสูดดมได้นะครับ ครับก็วันนี้เรามาดูแลที่นอนโซฟาผ้าม่านนะครับ แล้วก็บริการพ่นฆ่าเชื้อโรคให้กับทางคุณเป้เรียบร้อยครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจตัวบริการของเรานะครับ ในการดูแลทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางข้างรถได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สองคนนี้ก็ฝากรักกันอีกแล้ว มันยังไงลูกคนนี้
ก็ตอนที่มาถึงใช่ไหมคะ ก็ลงไปเล่นกับเห็น Music ตื่น ก็เลยลงไปเล่นกับเขาสักพักหนึ่งแม่กลิ่นมันคุ้นชินเหลือเกิน โดนมา2 วันแล้ว ลองเปิดแมสดู แล้วก็เข้าไปตรงนั้นก็ได้กลิ่นนะ เสร็จแล้วก็เอาหูไปฟัง
คนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ พี่พยาบาลบอกเมื่อเช้าก็
ก็กินเยอะเกินไปหรือเปล่า
เขาเตรียมจะกินมื้อนี้ไง นี่กำลังจะถึงเวลากินแล
อ๋อต้องเอาออกเอาของเก่าออก้ก่อน
ว ใช่ครับ โอ้ยมันแต่ดาว่าเขาอะ
ที่เรามากันตั้งแต่เช้าเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้เรามีนัดในการหัดป้อนยาอีกตัวหนึ่งเรียกว่าธาตุเหล็กนะครับ ยาธาตุเหล็กตัวนี้เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นยาตัวเดียวเท่านั้นที่ต้องทานก่อนอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาช่วยกันดูว่ามีวิธีไหนที่จะสามารถทำให้เขาทานได้โดยง่ายบ้าง มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือตัวธาตุเหล็กตัวนี้เนี่ยสมมติว่าเด็กๆเกิดมีการแบบเล่นหรือบ้วนออกมาหรือว่ามีการหกอย่างเงี้ยถ้าโดนเสื้อผ้าพี่พยาบาลบอกว่าไม่มีทางซักออกนะครับซักออกได้ยากมากจะใช้ไฮเตอร์ใช้แบบอะไรก็ตามยากมากที่จะซักออกได้มันจะด่างไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแนะนำว่าให้ใช้เป็นทิชชู่แทนเพราะผ้าที่โดนตัวธาตุเหล็กเนี่ยยังไงก็เช็ดล้างไม่ออกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีไม่ต้องทุลักทุเลมากไม่ต้องฝากรักบ่อยๆนะลูกนะ เหมือนเดิมครับวันนี้ก่อนที่จะเข้าเต้าเดี๋ยวพามิวสิกไปชั่งน้ำหนักหลังดื่มเป็นเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มชั่งตอนก่อนที่จะดูดนมเนี่ยใส่เสื้อผ้ากี่ชิ้นมีผ้าทั้งหมดกี่ชิ้นให้ใส่แบบนั้นหลังจากที่ดูดนมแล้วด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำหนักมันเปลี่ยนไปนะครับเราจะได้ทราบอย่างชัดเจนว่าเด็กๆของเราเนี่ยดูดนมไปได้ทั้งหมดกี่กรัมกี่ซีซีนะครับ เป็นไงบ้างเมื่อกี้
ตอนแรกเนี่ยเมื่อวานมิวสิกก็ดูดไปประมาณ60ต้นๆใช่ไหมแล้วคุณหมอก็บอกว่าต้องหลอกแน่ๆเลยตาชั่งต้องมั่วแน่เลยแต่วันนี้ก็66แปลว่าตาชั่งไม่ได้มั่วแล้วมิวสิกดูด2ออนจริงๆ
วันนี้จะมาแก้มือกับมิวสิกนะครับวันนี้จะพยายามไม่ให้ร้องสักแอะลองดูไป ครับ วันนี้เราจะพามิวสิกมาอาบน้ำแบบแก้มืออีกครั้งหนึ่งดูจากในกล้องนี่เหมือนเชฟซูชิเหมือนกันเหมือนแบบจะกำลังชำแหละปลาอะไรสักอย่าง ไปสระผมกัน โอเคเราจะเริ่มต้นกันแล้วนะไปนะลูก เก่งมาก อ้าว มาเช็ดผมก่อนนะครับ เอาละครับมา หรือเปล่ามีนิดหน่อย ไปอาบน้ำกันทุกคน ไปวัยรุ่นลงน้ำนะครับลงน้ำนะ โอเคมา ระวังครับลูก โอเคมาอีกนิดนึง มาวัยรุ่น เก่งมาก โอเคมาแปรงฟัน โอเค เยี่ยมยอดมาต่อไป ไม่อ้วนธรรมดาอย่างนี้โอเคเรียบร้อย เสร็จหนึ่งเมนูครับพร้อมเสิร์ฟครับ เมนูที่สองมาไปครับคนที่สองลุย ไป แบตอาจจะหมดไปก่อนนะครับไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าเราน่าจะจบทุกอย่างโดยสวัสดิภาพแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ทั้งสองคนนะครับ บายตัวเลย นอนคุยกันเลย อยากกินนมไหมลูกมันยังไงนะครับน้องกรณ์
สงสัยจะมีคนโวยวายนะคะ อาจจะแบบยังกินไม่อิ่มหรือเปล่าหรือว่าอยากจะดูดต่อ เอาจุกนมมาของขวดนมมาล็อกใส่ปากไว้อย่างงี้ น่าจะโวยวาย
นี่นะฮะ ความใกล้ชิดครั้งแรกของเขา
อ๋อ
หลังจากออกมาภายนอก
กลมสู้พี่มิวสิกหน่อยลูก
เหมือนกันไหมครับ เฮ้ยแอบยิ้มด้วยเหรอ
แก้มเบียด
อ่ะวันนี้มาแก้มือครับ Lyrics พร้อมแล้วไป เรียบร้อยเป็นบริโตแบบนี้แล้วเราก็จะไปสระผมกัน มาจากการที่เราก็ต้องบอกให้เขารู้ก่อนว่าเรากำลังจะอาบน้ำให้เขาโดยการที่เช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนี่เช็ดหน้าเช็ดตาก่อนแบบไม่ให้รู้ตัวไปเลยไม่ลืมปิดหูเขาไว้ตลอดนะครับโอเค นิ่งเลยนะวันนี้ Good boy เสร็จแล้วครับ โอเค นี่ถือว่ายังให้ความร่วมมือนะฮะโอเคเรียบร้อยต่อไปก็อาบน้ำก่อนจะอาบน้ำก็เช็ดกันก่อนเลยนะฮะพยายามทำทุกอย่างให้ไวนะเพราะว่าเขาจะหนาวง่ายไปยังไปยังไปยัง ไปเถอะนะไป อ้าวพร้อมยัง พร้อมแล้วไป ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อยากไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ต่อไปก็ต้องนี่
พาดเลย
หลังคอมีไหมโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเก่งมากเก่งมากขอบคุณมาก
<laughs> อุ้ยเขาหนาว
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้เสร็จแล้ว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 โอเคโอเคต่อไปก็เอาสะอาดใบหน้านะครับเริ่มต้นโดยการเชสตาได้เลยหนึ่งครั้งเท่านั้นจากหัวไปท้ายปั๊บแค่นี้พอแล้วเสร็จแล้ว
เออ ไม่เป็นไรลูก
อ่ะกินลูกอ่ะกินรสชาติไม่อร่อยใช่ไหมล่ะไม่ใช่นมหมาใช่ไหมล่ะ Good boy สะดือนั่นแน่จะฉี่ใส่อีกแล้วป่ะเนี่ยเสร็จแล้วครับ ทำไมแถวนี้เสียงดังจังเลยฮะ
เช็ดสะดือค่ะโวยวายนิดหน่อยกับพี่พยาบาลเมาวิรกรรมให้ฟังแล้วนางแบบ
ไม่ยอม
บอกดาซิเมื่อกี้กินสบู่เข้าไปอ่ะกินทำไม
ฮะ
<laughs> เขากินมือออกมา ฟองเต็มปาก เข้าแล้วเดี๋ยว เอาหนูจะตกแล้วลูก
วันนี้เป็นวันที่เราจะมาอัปเดตในโรงพยาบาลเป็นวันสุดท้าย
โอเคเพราะพรุ่งนี้เด็กๆจะกลับบ้านแล้วค่ะ
Yes อยู่ในโรงพยาบาลมาประมาณ1เดือนกับอีก1สัปดาห์ก็จริงๆตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเวลาที่นานมากพออยู่ไปอยู่มาคือเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเด็กๆก็น้ำหนักจะ 3,000 แล้วเนี่ยถ้าตัวเล็กคนนี้จะ 3,000 แล้วนะครับแล้วก็ลีลิกตอนนี้ก็ประมาณ
ใช่
2,500 แล้วตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้นะครับเราขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจพวกเรามาตลอดนะไม่ว่าจะแบบในช่องทางใดๆก็ตามไม่ว่าจะแบบในคอมเมนต์จากใน YouTube นะครับจากใน Facebook Instagram ต่างๆนะครับขอบคุณมากๆ
ครับลูก
ต่อจากนี้ไปครอบครัวของเราจะสมบูรณ์มากขึ้นอันนี้ก็คือน้องมิวสิกนะครั
ให้ดูอย่างนี้ก่อนได้ไหมครับ
บนี่นะฮะ
โอ้
จากนี้ไปก็น่าจะเป็นความบันเทิงในรูปแบบของที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าที่บ้านไปมีอะไรกันบ้างแล้วพวกอุปกรณ์ต่างๆเตรียมยังไงที่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง
ย เรียกว่าไม่มีทางเดินกันเลยทีเดียว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านครับ มาวันนี้เป็นวันที่เราจะทำอะไรนะ
24 ชั่วโมงกับการเลี้ยงลูกค่ะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนภารกิจของเราก็คือป้อนนมให้ครบ8มื้อ
ตอนนี้ก็คือเริ่มปั๊มนมของรอบเที่ยงคืนของวันนี้ละไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
24 ชั่วโมงกับ Baby ของเรานะครับ Music and Lyrics The Twins เป็นยังไงไปดู go เอาล่ะครับวันนี้สิ่งแรกที่เราจะทำหลังจากที่ป้อนนมเด็กๆไปเรียบร้อยแล้วก็คือเช็คโปโกะก่อนว่าตอนนี้เขามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง ต้องปิดไว้เสมอนะครับเพราะว่าการฉี่ของเขานะครับก่อนเราจะใส่โปโกะกลับไปเราจะมียาทาก้นสำหรับเด็กทาทุกครั้งหลังเปลี่ยนโปโกะนะครับนิดเดียวปกติแล้วเด็กๆเนี่ยเวลาที่เขานอนราบบางทีก็จะมีอาการแหวะนมได้บ้างนะครับจริงๆแล้วเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนนี้เพราะว่าตะกี้เนี่ยน้องกรพา Music กับ Lyrics เข้าเต้านะครับปรากฏว่าไม่สำเร็จนมเนี่ยหกใส่ตัวของ Music กับ Lyrics เยอะเลยก็เลยเสื้อผ้าเปียกเลยขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน คนต่อไป Lyrics นะครับว้าวแน่นๆเลยต่อไปก็เสื้อผ้าใหม่ครับทาดามเรียบร้อยไปนอนกันครับทุกคน
ตอนนี้เวลา 01:37 เมื่อกี้ตอนที่พี่เป้กำลังจัดการเด็กๆอยู่นะคะก่อนก็ปั๊มนมไปด้วย เดี๋ยวพาไปดูคลังนมกัน ตรงนี้คือนมส่วนหน้าทั้งหมดนะคะ ที่เราปั๊มส่งไปให้โรงพยาบาลคือมันเหลือเยอะมาก เราก็ทำสต็อกไปเรื่อยๆ ความเบลอก็คือตอน 5:00เนี่ยตื่นขึ้นมาปั๊มนม เอานมมาเก็บที่นี่ เปิดตู้ปุ๊บ เอาถุงนมวางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็ไปนอน ผลปรากฏก็คือว่าตอน9 โมงลุกขึ้นมานะ แล้วก็ค้นพบว่านมเสียไปแล้ว มันก็คงเป็นอย่างนี้กันทุกคนแหละเนาะ ความเบลอๆ และตอนนี้เราก็กำลังจะนอนกันแล้ว
เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้นอนสักกี่นาทีเด็กๆจะปลุกขึ้นมาตอนกี่โมง แล้วต่อไปก็จะเป็นรอบตี 3นะครับซึ่งตอนนี้เด็กๆเริ่มหลงแล้ว ตี 3พอดีครับก็ให้นมเด็กๆอีกรอบหนึ่ง จะบอกว่าช่วงเวลาที่เขากำลังกินนมอะไรเงี้ยนี่ใส่ถุงมืออยู่นี่แนะนำว่าให้เอาถุงมือออกนะให้ใส่เป็นพักถอดเป็นพักนะครับช่วยพัฒนาเรื่องแบบกล้ามเนื้อการหยิบจับของเขาถ้าใส่ตลอดเวลากล้ามเนื้อส่วนนี้จะไม่พัฒนานะครับ ร้อยไหมครับทางนี้
หลับแล้วค่ะ มีแพะอยู่หลังกล้อง
โอเคต่อไปยังไงต่อครับ
นอนแล้วค่ะ
โอเคเจอกันตอนเช้านะบ๊ายบาย โอ้ แล้ว6 โมงเช้าตอนนี้เวลา 5:45 น.เด็กๆเริ่มตื่นกันแล้ว กีฟมิวสิกก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเหลือแค่ลีริกคนเดียวแต่ตอนนี้จัดการเรื่องโปโกะเขาเรียบร้อยก่อนโห คือฉี่ประมาณ2 แกลลอนได้เยอะมากครับ
เขาอือไหมคะ
ไม่ครับไม่ เสร็จแล้ว หลายคนอาจจะงงว่าทำไมน้องกรณ์ต้องเป็นคนถ่ายนะครับเพราะว่าน้องกรณ์ปั๊มนมเช่นเคย
เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งอาม่าก็จะลงมาช่วยดู
ก็เราก็จะเบาแรงลงได้นิดนึงก็อาจจะแบบแอบไปงีบนิดหน่อยอะไรเงี้ย อุ่นนมครับ
อันนี้คือเตรียมสำหรับมื้อไหนคะ
2 มื้อ 3 มื้อถัดไปครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น sterilizer ใช้สำหรับของน้องกรด้วยก็คือเครื่องปั๊มนมครับ2เครื่องส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นเครื่องนึ่งขวดนมนะครับนึ่งได้ทีละ8 ขวดโอเคประมาณนี้9 โมงเช้ามื้อนี้จริงมียาด้วยมันเรียกว่ามัลติวิตามินนะครับทำไมถึงติดอาม่าขนาดนี้ทำไมถึงต้องแบบให้อาม่าแบบอุ้มพาดบ่าเท่านั้นถึงจะหลับได้ เข้ามาสู่มื้อเที่ยงครับทุกคน มื้อนี้ก็จะต้องมีการแบบป้อนธาตุเหล็กด้วยครับ ซึ่งน้องกรณ์ป้อนไปเรียบร้อยแล้ว ขออภัยในความไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าเด็กๆร้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยต้องรีบจัดการป้อนยาอย่างรวดเร็ว แล้วก็รีบมาป้อนนมก่อนตะกี้พี่เป้แอบไปงีบมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ฝากน้องกรณ์ดูเขาก่อน ไม่ได้บีบคอนะฮะ จับคอเขาวางเฉยๆนะฮะช่วงเวลาที่สบายที่สุดของเรานะครับ ก็คือช่วงเวลาที่เด็กๆหลับ ถามว่าว่างไหมก็ไม่นะครับ
ปั๊มนมอยู่อีกแล้ว
นึกว่าจะได้พักวันนี้แบบบรรยากาศคือน่านอนมาก ฝนตกพรำๆอากาศครึ้มๆก้าวเข้าสู่รอบ3 ทุ่มครับ รอบนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่าเด็กๆตื่นไม่พร้อมกัน จากแต่ก่อนเนี่ยเคยทำงานกลางคืนเนาะเสร็จตี 4กลับบ้านอะไรเงี้ยชีวิตเปลี่ยนไปหมดครับ เมื่อมีเจ้าสองคนนี้เข้ามา กินข้าว2 ทุ่มครึ่งมื้อเย็น
ปกติก็ตี 3เนาะ ใช่ปะข้าวต้มรอบดึกอะ
<laughs> แบบนั้นนะเพิ่งทำงานเสร็จ
แล้วกลับมาก็แบบอาบน้ำแล้ว ตื่นทีบ่ายโมง
ใช่ อาจจะเล่าให้ฟังว่าต่อหนึ่งรอบในการให้นมเด็กๆเนี่ยเรานับเลยว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะไปดูกันรอบ3 ทุ่ม นี่คือการอุ้มแบบวิธีอะไรครับเนี่ยแพลงเหรอลูก
นี่งำกินนมซะแล้วยังครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ
เฮ้ มาเปลี่ยนฝั่งแป๊บนึงลูกขอเปลี่ยนฝั่งถนัดหน่อย ครับผมพี่มิวส
ใครพากเล่นนะลูกิ
กขอยืมเหนียงหน่อยครับอ้งำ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 เรื่องเงียบ
ยิ้มอะไรล่ะลูก มีเด็กกรี๊ดหนึ่งอัตรา
ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
ดูร่วงโรยนะครับ การส่งมอบมาแล้วครับ
ไปฮะ เงียบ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 เลยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับกันเรอกันสักหน่อยนะครับคุณมิวสิกครับโอ้โห เรอสักหน่อยครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับครบ24 ชั่วโมงมีเด็กตื่นก่อนเวลากินนมครับ รู้แล้วครับ
รอบเที่ยงคืนพอดี เก่งมากนะหนูวะ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็หมดไปแล้ว1วันนะครับที่เราดูแลเด็กๆส่วนตัวพี่เป้เองกับน้องกรรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดให้กับลูกของเราทั้งสองคนนะครับก็คือการให้อาหารที่ดีให้การดูแลที่ดีแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับเขานะครับส่วนตัวพี่เป้เองตอนนี้ก็มี2หน้าที่หลักนะครับนั่นก็คือทั้งขวดนมนะครับและชงนมนะครับคงจะเป็นอย่างเงี้ยวนๆไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมีพิเศษอย่างนึงก็คือเราจะต้องพาเด็กๆไปหาหมอด้วยนะครับครบ1อาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้างน้ำหนักขึ้นไหมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครที่อยากจะให้เราทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างแล้วกันนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับ KP Family #musicandlyricsthetwins นะครับผม Music ครับผม Lyrics ครับ KP Family แล้วเจอกันครับ